สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพาเฮ็ดแกงหน่อไม้กินเนาะจ้า อันดับแรกมาเลย ความเข้มข้นของแกงหน่อไม้นั่นก็คือตำข้าวเบือจ้า ข้าวเบือก็คือข้าวเหนียวเอาไปแช่น้ำแล้วก็มาตำจ้า ตำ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 ให้มันละเอียดเนาะ แล้วเราก็สิเอาลงไปคนกับน้ำยานางให้มันเป็นน้ำข้าวเบือ เอาลงไปผสมกับหน่อไม้ต้ม หน่อไม้ที่เราหั่นแล้วเราไปต้มไว้ให้มันจืดแล้วเนาะจ้า ให้มันเป็นน้ำขุ่นอุตั่วอุตั่วอุตั่วพู้นล่ะเนาะ จักเขาสิเอิ้นว่าอิหยังให้มันเหนียวเหนียวข้นข้นล่ะจ้า เราต้องคนกับน้ำก่อน เพื่อที่สิบ่ให้มันจับตัวเป็นก้อนเวลามันถูกความร้อนเนาะจ้า มันสิติดก้นหม้อ อันนี้ก็สิเป็นหน่อไม้ที่ต้มไว้แล้วพร้อมด้วยเห็ดขอนขาวแล้วก็ลูกโดดจ้า ตามด้วยน้ำข้าวเบือ เทลงไปในหม้อที่เราเตรียมเอาไว้นะจ๊ะ คนจ้า คนคนโคเล่ให้ส่วนผสมทุกอย่างมันเข้ากัน เราก็สิเริ่มทำการปรุงจ้าบัดนี้ อันอย่าลืมเด้อจ้าที่สำคัญเลยน่ะน้ำล้างครกเทลงไปเมื่อกี้นี่ <laughs> ในหม้อก็สิมีตะไคร้พร้อมจ้า หอมแดงทุบเนาะ เอาแบบง่ายๆจ้า ปรุงแล้วจ้า ตามด้วยเกลือ ผงชูรส แล้วก็น้ำปลาร้าจ้า ขาดบ่ได้เลยแกงหน่อไม้มันจะต้องนัวเนาะจ้า โคเลโคเลให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันจ้า แม่เธอเพิ่มความนัวลงไปอีกด้วยการนำปลาหมึกแห้งลงไปนำจ้า มันก็สิได้นัวเนาะ แกงหน่อไม้มันต้องนัวเดะจ้า มันต้องแซ่บเนาะ โคเลโคเลโคเลให้มันเข้ากันจ้า ส่วนผสมที่เราเอาปรุงลงไป เครื่องปรุงต่างต่างที่เราปรุงลงไปเมื่อกี้นั่นล่ะ แล้วค่อยสิเปิดไฟเทื่อเดียวจ้า เปิดไฟแล้วหม้อเริ่มเดือด ข้าวเบียร์เริ่มเหนียวแล้วจ้า เป็นจั่งใดจ้า ขุ่นละไป เป็นตาแซ่บบ่ หน่อไม้อ่อนอ่อนจ้า เหนียวแล้วข้นแล้ว คนเรื่อยเรื่อยจ้า ย้านข้าวเบียร์มันติดก้นหม้อ ถ้าติดก้นหม้อแล้วก็สิไหม้หม้อก็สิบ่แซ่บเนาะจ้า มาแล้วสุกได้ที่แล้วเติมผักขาผักอีตู่ลงไปจ้า เพิ่มความนัวอีกอย่างหนึ่งคือผักขาเด้อจ้า ผักขามันสิเฮ็ด มีความรู้สึกว่ามันเฮ็ดให้นัวขึ้นเนาะ กลิ่นของผักเนาะจ้า กลิ่นของผักขาจ้า พู้นจั่งใด เป็นจั่งใด เป็นตาแซ่บบ่จ้า ได้สีเขียวของผักลงไปแล้ว สีสันแกงหน่อไม้ก็สิดูน่ากินขึ้นนะจ๊ะ คนจ้ะคนทุกอย่างสุกได้ที่แล้วเรียบร้อยแล้ว บัดนี้เราก็สิทำการปิดไฟตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟแล้วเดะบาดนี้ <laughs> มาเด้อจ้า อากาศร้อนร้อนมาซดแกงหน่อไม้ร้อนร้อนแซ่บแซ่บนำกัน เข้ากับบรรยากาศดีคักหลาย แดดประเทศไทยเนาะช่วงนี้ แกงหน่อไม้เสร็จแล้วจ้า มาจ้ากินแกงหน่อไม้ร้อนร้อนแซ่บแซ่บ